ฉันต้องรีบใช้เงิน แกพอจะช่วยฉันได้ไหม
เมื่อไหร่แกจะคืนเงินฉันน่ะ
จะทวงอะไรกันนักกันหนาวะ แค่นี้นะ เฮ้ยแก วันเนี้ยเลิกเรียนอะเราไปกินข้าวร้านกนิกากันไหม
อืม ก็ดีเหมือนกันนะแก
เอาสิ
เรา
ไปกัน
ไปกันเถอะ ฮัลโหล
ฮัลโหลแก้วแกนอนหรือยังอะ
ยังไม่นอนเลย มีอะไรหรือเปล่า
เออพอดีฉันมีเรื่องที่จะขอรบกวนแกหน่อยอะ
เรื่องอะไรเหรอ
เอองั้นพรุ่งนี้แกมาเจอฉันที่ร้านกาแฟได้ไหม
โอเค โอเค ได้
ขอบคุณนะเจอกัน พี่แกทางนี้
แล้วที่แกเรียกฉันมาเนี่ย มีอะไรให้ฉันช่วยเหรอ
เออพอดีแม่ฉันป่วยอะแก ต้องรีบผ่าตัด ฉันต้องรีบใช้เงิน ตอนเนี้ยเงินในบัญชีฉันอะก็มีนิดเดียว แกพอจะช่วยฉันได้ไหม
อืม ได้สิ เรื่องแค่นี้เอง แล้วแกต้องการเท่าไหร่ล่ะ
30,000อะแก
ได้ได้ งั้นเดี๋ยวฉันจะโอนให้นะ บัญชีเดิมใช่ปะ โอนแล้วนะ
อุ๊ยเงินเข้าแล้ว ขอบคุณนะแก เดี๋ยวถ้าฉันมีอ่ะ ฉันจะรีบคืนให้แกเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก เพื่อนกันน่ะ ก็ต้องช่วยกันอยู่แล้ว
ดื่มชาก่อน
อืม อร่อยดีนะ
แกจะไปไหนต่อมีธุระต่อปะ
ก็ฉันมีเรียนต่อแล้วสิ เราไปกันเลยไหม
อืม
ไปกันเถอะ
ฉันก็มีธุระเหมือนกันอะ ได้ โทรมาอีกแล้วอะไรนักหนาเนี่ย
นี่ฝ้าย เมื่อไหร่แกจะคืนเงินฉันน่ะฉันจะไปจ่ายค่าเทอมมานะ
ตอนนี้ฉันยังไม่มีอ่ะ ถ้ามีแล้วจะคืนนะ เข้าใจปะ ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอ่ะ จะทวงอะไรกันนักกันหนาวะ แค่นี้นะ คุยกับเอกต่อดีกว่า วิตัวเอง
อืม
วันเนี้ยตัวเองอยากได้อะไรอะเลือกได้เลยนะ เดี๋ยวเราอะจะจ่ายให้เอง
ทำไมที่รักน่ารักแบบนี้เนี่ย
แน่นอนสิแฟนคือล่ะ
เอ๊ะ นั่นมันฝ้ายนี่
ตัวนี้ไหม เดี๋ยวเราซื้อให้
จริงเหรอ
จริงสิ
โถกินหรูอยู่แพงเอาตังค์เปย์ผู้ชายแต่ไม่มีตังค์คืนเพื่อนเนี่ยนะ อย่างนี้มันต้องถ่ายให้แก้วดู ฮัลโหลแก้ว
ฮัลโหลว่าไงแก
แกรีบดูคลิปที่ฉันส่งไปให้แกเดี๋ยวนี้เลยนะ
อืมอืม
ไหนแกบอกว่าฝ้ายมันไม่มีเงินนะแล้วทำไมมันมาเดินช้อปปิ้งกับผู้ชาย แกรีบมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันรีบไป
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
กินเยอะๆนะ
ตัวเองเดี๋ยวเขาซื้อชุดร้านนี้หน่อยได้ไหมอะ
สวัสดีฝ้าย ไม่เจอกันนานเลยนะ
อ้าว นี่เพื่อนฝ้ายเหรอ
ก็แค่คนเคยเป็นเพื่อนกันน่ะ
พวกแกสองคนมาทำอะไรเนี่ย
ก็มันทำทานให้คนนะสิ เงินที่แกยืมฉันไปอ่ะ ไม่ต้องคืนนะ ฉันถือว่าฉันสู้กันเป็นเพื่อนของเราแล้วกัน ฉันอุตส่าห์หวังดีและเชื่อใจแก ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะทำแบบนี้กับฉัน เพื่อนแบบแกอ่ะฉันไม่อยากเป็นเพื่อนด้วยหรอก
ฝ้าย นี่มันเรื่องอะไรกันอะ ทำไมฝ้ายถึงเป็นคนแบบนี้อะ เราเลิกกันเถอะ
ไม่ใช่นะเอกไม่ใช่อย่างนั้น
พวกแกสองคนทำกับฉันเกินไปแล้วนะ
แบบนี้แหละสิ่งที่แกควรได้รับ ปะแก้วเราไปกันเถอะ